หมายที่ไม่ต้องการติดนิยมแล้วมึงไม่เคย
หาสาวด้วยเพื่อน
ตามจิตและนี่คือพรเดริงไม่ใช่สลันพวกมึงอย่าจำ
โทษครับ
พี่ร้องเพลง
ขอโทษได้ไหมครับ ขอโทษได้ไหม
เป็นแฟนยัง
ไฟใคร
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เป็นแฟนกันยัง
เจ็บไหมครับ เจ็บไหม
นิดนึงครับ
เจ็บตรงไหนครับ
มีแฟนเป็นร้อยเจ็บที่ขาครับ
เจ็บที่ขาเหรอครับ
ใช่เจ็บที่ขาเมื่อกี้ชนที่ขา
ขาไหนครับ
ขาขวาครับ
โอ้โห แย่เลยนะครับเนี่ยดีนะที่ผมจบ
ขาหลัง
ไอ้นี่มาจบ
อะไร
เรื่องกระดงกระดูกมาครับ
สามพัน
ต้องเข้าเฝือกครับค่าเข้าเฝือกน่าจะสักสามพัน
สามพันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับสามพันแล้วก็ค่ารถไปหาหมออีกหนึ่งพันเป็นสี่พันครับ
ตังค์ผมหายไปไหน
ของใครครับ อันนี้ของใคร
ฮะ
ของใครครับ อันนี้ของใคร
ไม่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 ถึงอะไรครับ
เนี่ย
อ๋อสาวสาวพี่ยู
อ๋อเหรอ โอเคอ๋อผมไม่ได้เรียนจบอะไรมาแล้วครับ อันนี้ผมไม่ได้จบแพทย์นะครับ
อ๋ออ๋อ
ผมไม่ได้จบแพทย์มาแล้วครับเมื่อกี้ ผมดูประกาศนียบัตรผิดครับเมื่อกี้
พี่ พี่ ให้ตังค์ยังเนี่ย พี่
ไม่มี
ขอข้าวอันหนึ่งก่อน
เขาพูดน่ารักน่ารักดิ
พี่คนเนี้ย ชื่อแต่งตัวเหมือนกันเลย เนี่ย
อ๋อเขามาเขามากระหนุ่มนี่หว่า
เนี่ย พี่แต่งตัวเหมือนกันเลย
บีบีบี
พี่
แต่ว่านวดเก่งมากเลยนะครับ ลองนวดไหม
ฮะ
ผมเป็นคนที่จับจุดโหดมากเลยนะ สมัยเด็กนี่ผมเรียน เรียนนวดมา
ดันตัวเองจากคำติ
แผนโบราณเหรอคะ
แผนไทยเลยครับ
ไม่ต้องมาคุยกันอีกตลอดไป
แผนไทยเลยเหรอ
ไม่อยากคุยกับหมาม้าอีกตลอดไป
ใช่ครับ
ตรงไหนได้บ้างครับเนี่ย
โอ้โห
ไปดูเอา
พี่ขอตังค์หน่อย
จุดสำคัญผมน่าจะนวดไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้
พี่
เขานวดให้
พี่ผมอยากนอนแล้วถ้าพี่ไม่ให้ข้าวผม
เพลินเลยดิบ๊ายบายจริง
เพลินมากเลยอะดูทรง
อะไรเขาเขียนว่าอะไรวะหลังเสื้อ Superior Sense
สวยไปหมดอะสวยทุกคน
ชอบเลยอ่ะ
อาอ้อมันไม่น่ารักตรงไหนวะ
ไหนขอแอบฟังดิ
เดี๋ยวพี่พูดคนเดียวเหรอ
เอ้ป้าเสือพงษ์
ถูกต้อง
ป้าอ้อมันไม่น่ารักตรงไหนวะ
วัยรุ่นผ้าอ้อมอ่ะ
อืม แต่ไม่มีใครฟันขาวเท่าเองแล้วนะน้อง
ถูกต้องฟันผมขาวสุดละ
ผมนี่ไง
ฮะ
ไหน
ไม่เชื่อ
พี่ดูฟันผมไหนพี่ยิงฟันให้ผมดูหน่อย
ผมง่วงนอนแล้ว
เอ๋ไหมเอ๋เอ็งเค้งเอ๋
น้องพี่ว่าเองกลับไปเถอะพี่ขาวสุดแล้วในประเทศไทย
เอาดีแล้วพี่ว่าฟันขาวไหม
พี่ผมง่วงนอนแล้ว
แต่ฟันผม
พี่โบ
เอ๋
ไม่
พี่โบปลดแบนเหรอครับใช่ไหม
พี่ฟันหล่อไหม
ใช่พี่โบไหมเนี่ย
ไอ้เธออยู่ไหนอะน้อง
ใช่พี่โบบอ
พี่ทำพี่ทำพี่ทำวอนอมา
เห็นแล้ว หรือว่าเผื่อโดนแฮ็กไอดี
วอนอ
โอเคครับโอเค
อ๋อ
ได้
เพลินปะนะเพลินปะ
ได้เลยได้เลย
ผมง่วงนอน
เพลินปะน้อง
วอนอสีอะไร
สีขาวน้อง
โอเคพี่
สวัสดีนะครับ
พี่ง่วงนอนแล้ว
ว่าไงต้องกล่อมไหม
โชว์ไปน้องว่าใครที่เหลืองที่สุดในปัตตภีอย่าอายน้อง
ไอ้นี่ไงไอ้เสื้อดำเนี่ยพี่
ไม่ใช่อ่ะ
คร่า
พี่
ผมดำเฉย
ที่ขาวที่สุดในประเทศ
พี่
ๆเหลือง
คนนี้เขาเป็นไดโนเสาร์เมื่อวานเหรอ
เครื่องครวยอะไร
อ้าว
ทำไมจะไม่ได้หรอ
จำไม่ได้แล้ว
เคยจำอยู่น้าเป็นแต่คนอื่น
พี่คือคนไหนอ่ะ
พี่เปิ้ลเดี๋ยวผมมาผมไปซื้อข้าวผมไป
พี่เบิ้มพี่เบิ้มขอหน่อย ขอข้าวหน่อย
เฮ้ยครบชั่วโมงแล้ววะน้อง
โทรถามมันแป๊บนึงพี่
ขอข้าวหน่อยหิว
ที่ไม่มีข้าว
ฮัลโหล
ผมจะไปนอนแล้วนะ
ตอนอะไร
ซิทอัพอยู่ที่เดิมเหรอเขาให้นั่งสมาธิไหมเหรอ
ผมไม่อยากอยู่อีกตลอดไป
อ่าโอเคฝึกปอดด้วยอ่ะโอเครู้เรื่องจัดไป
พี่คนเนี้ยตกปลาทั้ง
เดี๋ยวชั่วโมงนึงโทรหา
ขอข้าวอันหนึงได้ไหม
เสร็จยังครับเสร็จยัง
ขอข้าวอันหนึงได้ไหมครับพี่ชื่ออะไรอ่ะ
คุยกับใครอะ
จวย แจ็คคนเนี้ยชื่อจวย แจ็คคนเนี้ยตกปลาทั้งวันเลย โชว์หน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
โชว์หน่อยสักพันหนึ่งก็ว่าไป
อ๋อ
อะไรอ่ะ เออ
เมื่อกี้ไป
ทักแล้วดิเดี๋ยวนี้
อันนี้ตอนแรกตกมาแล้วหกตัว
ไม่ทักแล้วดิเดี๋ยวนี้ ไม่ทักแล้วดิ
เขาไม่อยากคุยด้วยหรือเปล่า เขาเลยไม่ทัก
ปลดหมดเลยได้ไหมนะ แล้วแต่พี่โบเลยครับ ชิว
อ้าว
มากับสาวอ่ะกินน้ำไม่ชื่นใจ
ๆที่โบคิดว่า โอเค
พี่ดารินไหมคะคนเนี้ย
ถ้ามาคนเดียวเมื่อไหร่อ่ะ ขอข้าวอันหนึ่ง
พี่ดาริน
ห้ามน้องเสีย
เร็ว
ขอข้าวหน่อย
หน้าแก่พี่หน้าแก่มากค่ะ
เร็วพี่ไม่เคยให้ผมเลย
ว่าน้องก็ให้พี่บ้างดิ
เอาแบบเอาเอาช่วงประมาณ
ผมไม่เคยมี
เอาช่วงสามเดือนที่แล้วครับสามเดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้วก็ไม่ต้องปลดก็ได้ครับช่วงสามเดือนที่แล้วเป็นต้นไปสามสี่เดือนอะ สามสี่เดือนที่แล้วครับ สามสี่เดือนที่แล้วน่าหนักอยู่
หายแล้วค่ะหายแล้ว พี่เบิ้มกับพี่สาวคนนี้หน้าแก่ค่ะ
โหใครวะ
หนูก็หน้าแก่
ใครวะ
ไม่อยากอยู่แล้ว
พี่หัวหมี พี่
ใครเรียก
อะไร
พี่อีกแล้ว ผมไปจากตรงนี้ก่อนนะ
ว่าไงครับ
พี่หัวหมีพี่เป็นแฟนพี่เบิ้มเหรอ ใช่ไหม
อะไรนะครับอะไรนะ
พี่เป็นแฟนพี่เบิ้มใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แฟนครับ ไม่ใช่แฟน
เอาแล้วพี่เป็นอะไรกันอ่ะ
เป็นไม้ตียุงครับ
พี่เบิ้มอะไรคือไม้ตีอยู่
ก็ไม่รู้
แต่พี่หน้าแก่ไม่หายเลย
เฮ้ย ไปดูเฮียนั่นดีกว่าไป เอา
เอาหายไปไหนอ่ะ
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
หายไปไหนอะอยู่ไหนเอ่ย โอ้
พี่ขอข้าวหน่อยอันนึง
เอ้ยพี่พี่พี่
ว่าไง
ไปพี่ไปด่วนเลยด่วนเลยพี่ชาย
ไป
เราต้องเราต้องทำธุระแล้วพี่ชาย
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นรถพี่
พี่ได้ข้าวมาสองอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
คนเยอะเฉยหรอก เดี๋ยวเมื่อวานทำอะไรผมไว้ คนเยอะเฉยนะ คนเยอะเฉยนะ คนเยอะเฉยนะ
ตายได้ไงอ่ะเมื่อกี้
คนเยอะเฉยนะ
ใครตายอะพี่
มันเมื่อกี้ไง
แต่ใส่หน้ากากอยู่เมื่อวาน
ที่หนึ่ง
ถือว่าเราไม่ได้เสียตัวแล้วกันนะ
ที่เป็นของ
เมื่อวานใส่หน้ากาก อีอี
ฉันนั้นมัวแต่